สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้ติดตามบ่าวเฒ่ามาเนาะค่ะ จะพามาส่งพี่สาวอยู่เจริญศิลป์นะคะคุณผู้ชม พอดีมาฮอดสี่แยกหนองบัวแพนะคะ จะพามาเบิ่งแตงโมนำกันนะคะคุณผู้ชม
เอา
แตงโมแซ่บ
นี่ร้านบักโม่แซ่บบักโม่คัดเกรดเขาเหลือป่ะครับตัวยังไง
ค่ะ
ไอ้มีอยู่จ้ะ
มีอยู่ป่ะ
จ้ะ
ร้านนี้บักโม่เพิ่นแน่นไอ้ เนื้อแน่นดี
ค่ะดอกโมแซ่บ
บักโม่แซ่บ ตอนที่แรกก็แวะใส่ละหน่วยยังไงครับรุ่นหน่วยยังไงไหม
ติดใจ
มีแต่ลูกหมีจ้ะ
เอ้า
จ้ะ
มือหนันมารุ่นยังไงหมดแล้ว เหลือแต่รุ่นนี้ คัดเกรดที่กันบ่ แวะมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หน่วยเท่าใดค่ะ
มีตั้งแต่ 35 40 50 60ค่ะ
โอ้
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะ เรียกไปฝากดอกน้ำ เรียกให้น้องให้นี่เรียกไหน เว้ยเอาเรื่องไงเนี่ย เรียกให้นะประมาณ
แน่นค่ะแต่ว่ารูปร่างมันไม่สวย
แดงดีป่ะ
ลูกเท่าใดคะน่ะ
อันนี้50ค่ะ
อืม
เอาประมาณนี้แหละ เอาไปได้
กินค่ะ
เป็นสองลูก หน่วยไงครับหน่วยไง แตงโมคัดเกรดเมื่อนั้นก็แวะมาซื้อร้านเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่ารับประกันโอ้เอาไปกินกันแม่คือเพิ่นว่าอีหลี หวานท่านผู้ชมหวาน
เก็บมาใหม่บ่คะนี่
หวาน
แม่นค่ะเอามาหมู่บ้านนี่จ้ะ
ขวนยังอันนี้อยู่เนาะ
จะ
สุกบ่ค่ะสุกบ่ล่ะค่ะ
ซุปค่ะ
กวนยังสดๆอยู่เนาะ
เนาะขวนยังสดๆอยู่
หวานหวานเรียกให้ด้วยแม่ค้าเพิ่นเรียกให้ท่านผู้ชม
เออก็เป็นแตงโมสุก
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่หมูเรียกแตงโมก่อน
ครับ อีอวดว่าฝันอยู่ เดี๋ยวจังไปบ้าน ไปฮอดบ้านจังไปฟังนะครับ เอาเดี๋ยวเอาผมโง่ก่อน นะครับ
อันนี้
เด็ก
แตงแค่ตะลุกป่ะเนี่ย
หาลูกเรา200ท่านผู้ชม เดี๋ยวครับร้านแม่ค้าเพิ่นแวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
คุณผู้ชมมาถึงแล้วนะคะ
พอรองใจอยู่พอดี พอรองเมื่อนี้บ่ได้ไปไสบ่ครับผม
มื้อนี้บ่ได้ไปไสมื้อนี้อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เบิ่งหลานนี่
เบิ่งหลาน
มาแล้วไม่ดอง
มาแล้วแม่ดองก็มาเอาสวัสดีครับแม่ดอง
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมนี่แหละแม่ดอง ดองยี่อ้วน ได้ หมกโม่ครับนี่ละเพิ่นเอาข้าวโพดครับ
เอาของฝากให้ก่อน
เอาแม่ดองบ่ต้องนี่จะไปเง่าอยู่
ไปเงากระด้าผักหวาน
เอาแม่ดอง
ผักหวาน
ผักหวานบ้านบ่แม่ดอง
ผักหวานลูกสวนพุ่นล่ะ
เอามาเพิ่นก็ยังจะฝากของอีกอยู่ท่านผู้ชม ยายอ้วนไปบ้านนี่เพิ่นก็เอาเอง เพิ่งไข่นกกระทา ยังเลี้ยงเพิ่งเอาบอกพ่อดองไข่นกกระทา
แม่นครับยังเหลือคือเก่า
ยายอ้วนมาพี่ ถามยายอ้วนจะข้าวกันฝันบ่สะดอก มาหอดแล้วท่านผู้ชม นั่งไปเอาผักหวานมาฝาก นี่แหละ มักโม่ ได้มักโม่ <laughs> มาฝากนะ ของพามาถาม งวดที่ผ่านมา เอาบ้านหลังใดที่เพิ่นบ้านหลังข้างๆ บ้านเฮียนติดกันนี่บ่ ที่ว่าไอ้ญาติเพิ่นดองเพิ่นฝัน
เออ
ว่าผีมาบอก 593
นี่แหละ
โอ้
ดองคุณนี่แหละ
เฮียนติดกันนี่บ่
นี่ นี่
โอ้ เอฟซี รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยายอ้วนเพิ่งมาบ้าน เดี๋ยวจังให้ยายอ้วนไปถามให้ ถ้าบ่าวเฒ่าบ่ได้มาก็จะโทรมาถามนำยายอ้วน
บ่ยากดอกยายอ้วนโทรศัพท์ตีเก่งอยู่
เออ เพิ่นบอกหางเดียวเนาะ 593 เลขฝันยายอ้วนน่ะท่านผู้ชม 903 ไปออก 309 เลขท้าย บ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มีเข้ามีหลุด มาส่งยายอ้วนก็เลยถามยายอ้วน ฝันแล้ว
เออ ฝันอยู่คืนสิมานี่ล่ะ เออ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ เอาท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดจังมาฟังนำกัน
ฝันคืนเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันว่าจังใด
ฝันว่ามาล่างอีแม่
เฒ่าแม่
เรามาหา แล้วแต่งตัวงามงาม
โอ้
มาล่างอีแม่เฮาน่ะ
เออ
เออ เพิ่นแต่งตัวงามงาม เพิ่นเลยอันซื้อเสื้อใหม่มาฝากเอื้อย
ว่าซื้อเสื้อใหม่มาฝาก
เออ ว่าซื้อเสื้อใหม่มาฝากตัวงามงาม
ฝันเห็นแม่ท่านผู้ชม
ฝันเห็นอีแม่ อีแม่อีกอีหลีนี่ล่ะ
เฒ่าแม่ แต่ว่าเพิ่นก็เสียไปโดนแล้ว
เออ เสียไปโดน
เอ้า ตอนเพิ่นเสียเพิ่นอายุจักปี
57
เพิ่นอายุ 57
เออ เอื้อยจำได้
บ่าวเฒ่าเนี่ยจำบ่ได้ดอกท่านผู้ชม เพราะว่าโดนแล้ว
จำได้หมด จำจังได๋ ทำได้ 9 เดือนหนึ่ง
<laughs> 9 เดือนจังได๋เพิ่นเสียผมอายุเอ เออ
ลืม อย่าลืม เออ เป็นอันนี้แม่นบักคำบวชแล้ว เออ บวชจบแล้ว นั่นล่ะ มันทำแม่เฮาล่ะ
ฝันเพิ่น
ใส่ชุดมางามงาม ใส่ชุดเสื้อผ้ามางามงาม แล้วเพิ่นก็ซื้อเสื้อใหม่มาฝากเอื้อย
เออ
เสื้อใหม่ตัวงามงาม บัดนั้นเสื้อใหม่มันก็มีป้ายอยู่เนาะ
ป้ายเสื้อ
ป้ายเสื้อติดอยู่ในเสื้อนี่นะ เออ เอื้อยก็เลยเหลียวเห็นในป้ายเสื้อนั่น อันสามตัว
เออ
597
ในป้ายเสื้อนะ
เออ
เห็นอยู่ป้ายเสื้อ
597 เออ บัดวักไว้นั่น 98
คือ 597
597 สามตัวก่อน
เออ
บัดนี้วักไว้แล้วเป็น 98
โอ้ อยู่ป้ายเสื้อ
เออ อยู่ป้ายเสื้อตัวอันท่านได้นุ่ง
โอ้ ตัวที่เพิ่นเอามาฝาก
เออ
เอา
ตัวใหม่ๆนั่นล่ะ
ตัวใหม่ๆท่านผู้ชม จะเป็นจังไดงวดนี้ บ่เข้าจักงวดแล้ว
สองหรือสาม
สองหรือสามงวดแล้วท่านผู้ชม เข้าต่องวดตั้งแต่ยายอ้วนไปบ้านพุ้นท่านผู้ชม เข้าสองงวดติด
แม่น
ก็มาเว้นอยู่สองงวดสามงวด อ่ะ เอาหาผู้ใดมักเนาะพี่น้องเนาะ ความฝันมีเข้ามีหลุด
<laughs>
งวดที่แล้วนี่ โอ้ เสียดายนะครับ นี่เลข
ซื้อเลขกลับหัวกลับหางบ่เป็น
อยู่ข้างบ้านนี่เห็นบ่
ไอ้ดองแม่ดองนะ
ดองเพิ่นอยู่ข้างบ้านนี่นะครับ เฮียนเพิ่นอยู่ติดกันนี่ล่ะ
เออ ย่าแม่ไข่มุกกันล่ะ
เออ
เพิ่น ย่าแม่ไข่มุกกันล่ะ
เพิ่นบอกมาหางเดียว ดองเพิ่นฝัน 593
593
มันออก 563 เนาะ
แม่น
เลขฝันยายอ้วน 903 ไปออกเลขท้ายสามตัว 309 เออเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้องวดนี้ ฝันเห็นเฒ่าแม่ติ
แม่นแต่ไม่เฮาล่ะ
แต่งตัวงามงาม
อีกแล้วเหรอ
เออ
งามงาม
เพิ่นเอาเสื้อมาให้
เออ
เอาเสื้อใหม่มาให้
มันก็มาหาตัว
สงสัย สงสัยก็จะมาหาลูกสาวอีกบ่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ค่อยฝันเห็นนี่ท่านผู้ชม นะมีแต่พี่สาวฝันเห็นเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนนะครับ หามักหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่เข้าสองงวดสามงวดแล้วความฝันได้อ้วนนี่ บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าละ แต่ว่าก็เลยถามเพื่อ FC ถามมาโอ้ยยายอ้วนกลับบ้านฝันบ่ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ แม่ดองเอาไข่มาฝากอีกแล้วโอ้ยแม่ดองคือเอามาให้หลายแท้น่ะ
ฮะ โอ้ยมันก็มี
กับผักหวาน <laughs> เรื่องผักหวานบนท่านผู้ชม
ผักหวานกับผักหวานกับงามดอก
ผักหวานไอ้นี่ปลูกเองบ่แม่ดอง
มันผักหวานป่านี่
ผักหวานป่า
อยู่สวนเจ้าของ
อยู่สวน
อืม งามเนาะ
เบิ่ง
เก็บทางบ้านนี่น่ะ
จังว่า
จ้ะ
ใครช่วยจะฮอดเฮียนมือแรงจะบ่แตกก่อนซะบ่ล่ะแม่ดอง
แตกคนข้างในน้ำ เออข้างในนั่งข้างในในน้ำ
คุณท่านผู้ชมแม่ดองเราของมาฝากเรา
เออ
พี่สาวกลับยามไหนแล้วก็ฝากไปหลายหลายจังว่ามานี่นั่นแหละแม่ดองได้ไอ้
ปันกันคนละถุง
โอ้บ่ยากค่ะบ่ยากเพราะว่ากินน้ำกันคือเก่า
นี่แม่ดองแซ่บแซ่บบ่แซ่บไอ้นี่เด้อ
ได้ไม่ดอก
ดอง
แม่ดองนี่เป็นผู้มักไอ้เนื้อหมูแดดเดียว
หมู
เรียกว่าไอ้ยายอ้วนเฮ็ดเด็ดไอ้หมูแดดเดียวไปฝากแม่ดองเพิ่นได้สะดอกเออ
อันมาหามเป็นผู้ซื้อมาให้เย็นมาร์กมาฝากแม่ดอง
จ้ะ
เรียกว่าแม่ดองเลี้ยงที่มันเข้มคืออันนัวมันสิ
เก็บมาใหม่ เสีย
คือจาง
อากาศมันอันนั้นอยู่
อ๋อนกกระทาก็เลี้ยงเองบ่ค่ะคุณแม่
เอง
จ้ะคนนะคุณผู้ชม
พอได้กินพอได้อันนั้น
ค่ะ
ได้ยินเสียงฮ้องย่าย่า ได้ยูนมาว่าสั่นคอยซักผ้า
คนพักกระเด็นอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
รถอัน
เออคอยนี่ละเฮ็ดเธอหั่นน่ะ
ท่านผู้ชมนะครับผม ลมอากาศเย็นบ้านเฮา นะครับ มาบ้านทั้งนี้ เย็นแต่มื้อวานบ่แม่ดอง
3 มื้อแล้ว
3 มื้อแล้ว อยู่บ้านกะอากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้อง จังไหนจะเดือน 4จะเดือนเมษาละจังไหนมันหนาวกับ
ว่า
เออ
คือจังสิหนาว
คือจังฝนจะตกกับบ่ตกแล้วแม่ดองเนาะ อ้าวท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้อง <laughs> เออเดี๋ยว FC จะว่าบ่าวเฒ่าเว้าหลายนะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับ1เมษายน 2568นะครับ597นะครับ98นะครับเพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่ป้ายเสื้อท่านผู้ชม นะครับจะเป็นจังไดงวดนี้บ่เข้า2งวด3งวดแล้วล่ะ งวดที่แล้วฝัน903ไปออก309เลขท้าย นะครับ บ่าวเฒ่าตัด2ตัวให้59 57นี่ก็ตรงกับอายุแม่เนาะ
อายุอีแม่
อายุยายอายุแม่
อายุแม่
แม่บ่าวเฒ่าแม่พี่สาวนี่แหละเพิ่นอายุเพิ่นเสียตอนอายุ57
แม่น
นะบ่าวเฒ่าตัดให้59 57 97 98 เอาท่านผู้ชม หามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ หางวดนี้หาเป็นจังบุญ หาโชคหาหมาน
หามีงวดเข้างวดหลุดนะ
เข้ามาสองงวดติดก็หลุดมาสองงวดสามงวด เออ โอ้ แต่ว่าเลขที่เพิ่นบอกไปอยู่ข้างบ้านนี่ เพิ่นบอก 59 593 ออก 563 เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อนะครับ พอดีครูบาวัดป่าเพิ่นก็โทรมาแต่เช้าท่านผู้ชม เพิ่นว่าฝันได้คักว่าให้ฟ้าวมาเด้อนะครับ ไปหาเพิ่นมื้อวานนะครับ มื้อนี้ก็จะได้เดินทางไปหาเพิ่นต่อนะครับ เอานะครับ ขอบคุณพี่สาวบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคหาหมานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ค่ะ คุณอาดองเพิ่นก็เอาของมาฝาก